สวัสดีจ้า มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ได้พาเฮามาแมคโครเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิได้ให้พ่อบ้านเป็นคนเลือกกับข้าวนั่นล่ะ เพราะว่าแม่บ้านเลือกมาหลายมื้อแล้วค่ะ คิดหยังบ่ออกเลย ที่พ่อบ้านเลือกมื้อนี้ก็เป็นหนวดหมึกแช่แข็งหั้นล่ะจ้า เพิ่นสิเอาไปผัดกะเพราเนาะ มื้อนี้ก็ได้มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วจ้า พอดีพอดีเลยจ้า ส่งคนงานแล้วพอดีเฮากำลังขี่รถกลับห้องจ้า มืดมาอย่างคักเลยค่ะพี่น้อง มืดมาแบบนี้ตกแฮงๆแหน่เด้อ สมกับแล้งมาหลายเดือนแล้วจ้า อากาศนี่ก็บ่แน่นอนเนาะจ้า คันร้อนก็ร้อนโพด คันตกก็ตกโพดจ้า พอมาฮอดห้องก็บ่รอช้าเลยค่ะ รีบล้างปลาหมึกทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า นำพริกกระเทียมลงไปโขลกในครกให้เลยจ้า โขลกให้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็ตั้งกระทะขึ้นใส่น้ำมันจักหน่อยค่ะ น้ำมันเดือดแล้วเราก็นำบักพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลยจ้า พ่อบ้านเพิ่นก็ได้สั่งไว้อย่างดีค่ะ ผัดปลาหมึกอย่าเฮ็ดเผ็ดคักหลายเด้อค่ะ เพิ่นว่า พ่อบ้านก็เป็นคนที่กินเผ็ดบ่ได้จ้า แต่ว่าแม่บ้านนี่สู้ตายคัก ผัดพริกกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำหนวดปลาหมึกที่เราทำความสะอาดไว้ลงไปผัดต่อเลยจ้า ทุกบ้านก็คือสิเป็นคือกันเนาะจ้า ตะเว็นค่อยลงมาเราก็สิได้คิดหาเมนูทันทีเลยจ้า ผัดแล้วแล้วเราก็สิมาปรุงด้วยผงชูรส น้ำตาล รสดี แล้วก็ซอสหอยจ้า ตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยจ้า แล้วก็โคเล่โคเล่ผัดให้เข้ากันเลยจ้า ขั้นตอนการปรุงพี่น้องก็ปรุงตามใจชอบเจ้าของได้เลยหั้นล่ะจ้า ใกล้สิได้กลับบ้านแล้วจ้า พายุก็เข้ามาดักหน้าพอดีเลยจ้า ภาวนาให้ออกก่อนวันที่ยี่สิบเนาะจ้า เพราะว่าสิได้เดินทางกลับบ้านวันที่ยี่สิบ ขึ้นเครื่องมันก็เป็นตาย้านอยู่เด้พี่น้อง ใจเต้นตุบๆพู้นล่ะจ้า ยามเข้าหน้าฝนนั่นจ้า เพราะว่าบ่ทันชินกับการขึ้นเครื่องปานใดเนาะจ้า รู้สึกว่ารอบนี้เป็นรอบที่สองนั่นล่ะจ้า ผัดปลาหมึกแล้วแล้วจ้า เราก็ใส่ใบกะเพราที่เราทำความสะอาดไว้ลงไปเลยจ้า ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันจักหน่อยจ้า แล้วแล้วจ้ากับข้าวแลงของพ่อบ้านมื้อนี้จ้า ปิดเตาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันจ้า เป็นตาแซ่บบ่พู้นน่ะผัดหนวดปลาหมึกของพ่อบ้าน โอ้ย จักแม่นผัดหรือแม่นแกงดอกค่ะ จักแม่นน้ำหลายขนาดบ่ได้ใส่น้ำเนาะจ้าพี่น้อง สิเป็นน้ำที่ออกมาจากปลาหมึกหั้นล่ะจ้า เพราะว่าเขาแช่แข็งไว้เนาะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ไปกินข้าวนำกันเลยจ้า